เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 56 หน้า 522 ถึง 526 ปัญจภีรุกชาดก ว่าด้วยความสวัสดี เราไม่ตกอยู่ในอำนาจของพวกรากษส เพราะความเพียรมั่นคงดำรงอยู่ในคำแนะนำของท่านผู้ฉลาดและความไม่หวาดหวั่นต่อภัยและความสยดสยอง สวัสดิภาพจากภัยอันใหญ่หลวงจึงมีแก่เรา จบปัญจภีรุกชาดกที่สอง อรรถกถาปัญจภีรุกชาดกที่สอง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภพระสูตรว่าด้วยการประเร้าประโลมของมารธิดาณอชปาละนิโครธตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ากุสลูปะเทเส ทิติยาทันหายะจะดังนี้ความพิสดารว่าในการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระสูตรนั้นตั้งแต่ต้นจนจบบริบูรณ์อย่างนี้ว่านางตัณหานางอรดีและนางราคาล้วนเพลิดพริ้งแพรวพราวพากันมาพระศาสดาทรงกำจัดนางเหล่านั้นไปเสียเหมือนลมพัดปุยนุ่นให้หล่นกระจายไปฉะนั้น พวกภิกษุประชุมกันในโรงธรรมตั้งเรื่องสนทนากันว่า ผู้มีอายุทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้ทรงลืมพระเนตรแลดูพวกมารธิดาอันจำแลงรูปทิพย์หลายร้อยอย่างแล้วเข้าไปหาเพื่อจะเล้าโลมโอขึ้นชื่อว่ากำลังของพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันการที่ไม่แลดูพวกมารธิดาของเราผู้ทำให้อาสวะหมดสิ้นไปแล้วบรรลุความเป็นพระสัพพัญญูแล้วในบัดนี้ไม่น่าอัศจรรย์เลยแท้จริงในกาลก่อนเรากำลังแสวงหาพระโพธิญาณมิได้ทำลายอินทรีย์ทั้งหลายเสียแลดูแม้ซึ่งรูปทิพย์ที่พวกนางยักษินีพากันเนรมิตไว้ด้วยอำนาจกิเลสทั้งที่เรายังมีกิเลสดำเนินไปจนบรรลุถึงความเป็นมหาราชได้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นน้ององค์เล็กที่สุดของพระพี่ยาเธอตั้ง100 องค์เรื่องราวทั้งหมดบัณฑิตพึงให้พิสดารโดยนัยยะดังกล่าวแล้วในตักกศิลาชาดกในหนหลังนั้นนั่นแล แปลกแต่ว่าในครั้งนั้นเมื่อชาวเมืองตักกศิลาเข้าไปอัญเชิญพระโพธิสัตว์ณศาลาภายนอกพระนครมอบถวายราชสมบัติทำการอภิเษกแล้วชาวตักกศิลานครพากันตกแต่งพระนครเหมือนเมืองสวรรค์ตกแต่งพระราชนิเวศเหมือนวิมานอินทร์ปางเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จเข้าพระนครแล้วเสด็จขึ้นสู่บัลลังก์รัฐภายใต้เศวตฉัตรในท้องพระโรงหลวงในปราสาทอันเป็นพระราชสถานประทับนั่งด้วยลีลาประหนึ่งท้าวเทวราชเหล่าอมาตย์พราหมณ์คฤหบดีและขัตติยกุมารต่างแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมแวดล้อมโดยขนาดนางบำเรอประมาณ 16,000 นางล้วนแน่งน้อยเปรียบประดุจเทพอัปสรทุกนางต่างฉลาดในการฟ้อนรำขับร้องและบรรเลงพระราชวังก็ครื้นเครงทั่วกันด้วยเสียงขับร้องและบรรเลงเพลงประสานปานประหนึ่งท้องมหาสมุทรที่กำลังคะนองคลื่นเบื้องหน้าแต่เมฆฝนตกกระหน่ำแล้ว พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรดูสิริเสาวภาคอันบรรลุแก่พระองค์นั้นทรงดำริว่าถ้าเราจักพะวงแลดูรูปทิพย์ที่นางยักษินีเหล่านั้นจำแลงเสียแล้วแล้วก็คงสิ้นชีวิตไปแล้วคงไม่ได้ดูสิริเสาวภาคนี้แต่เพราะเราตั้งอยู่ในโอวาทของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายสิริโสภาคนี้จึงบรรลุแก่เราครั้นทรงดำริฉะนั้นแล้วเมื่อจะทรงเปล่งพระอุทานได้ตรัสพระคาถานี้ว่า เราไม่ตกอยู่ในอำนาจของพวกรากษสเพราะความเพียรมั่นคงดำรงอยู่ในคำแนะนำของผู้ฉลาดและไม่หวาดหวั่นต่อภัยและความสยดสยองสวัสดิภาพจากภัยอันใหญ่หลวงจึงมีแก่เราดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากุสลูปเทเสความว่าในคำชี้แจงของท่านผู้ฉลาดทั้งหลายอธิบายว่าในโอวาทของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายบทว่าทิติยาทันหายะจะความว่าเพราะความเพียรอันเด็ดเดี่ยวมั่นคงและเพราะความเพียรอันเฉียบขาดแน่นอนบทว่าอวัติตัตยาพยพีรุตายะจะความว่าและเพราะความไม่หวาดหวั่นต่อภัยใหญ่ที่ทำให้กายสถานในภัยทั้งสองอย่างนั้นภัยเล็กๆน้อยๆที่ทำให้จิตสะดุ้งชื่อว่าภัยภัยใหญ่หลวงที่ทำให้ร่างกายสั่นหวั่นไหวชื่อว่าความสยดสยองภัยทั้งสองประการนี้ก็ดีอารมณ์อันน่าสยดสยองว่า ขึ้นชื่อว่ายักษินีเหล่านี้มันกินมนุษย์ทั้งนั้นดังนี้ก็ดีมิได้มีแก่พระมหาสัตว์เลยด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าอวัตถิตตตาพยภีรุตายะจะความไม่มีความหวาดหวั่นต่อภัยและความสยดสยองอธิบายว่าเพราะไม่มีความหวาดหวั่นสยดสยองเสียเลยคือถึงจะเห็นอารมณ์ที่น่าสยดสยองก็ไม่ยอมท้อถอย บทว่าณรักขสีนังวัสมาคนิมหะเสความว่าไม่ต้องมาสู่อำนาจแห่งนางรากษสเหล่านั้นในทางอันกันดารด้วยยักษ์ท่านกล่าวอธิบายว่าเพราะเหตุที่เรามีความเด็ดเดี่ยวมั่นคงในคำชี้แจงของท่านผู้ฉลาดและเรามีการไม่ย่นย่อท้อถอยเป็นสภาพเพราะไม่มีความกลัวและความหวาดสะดุ้งฉะนั้นเราจึงไม่มาสู่อำนาจของพวกรากษสดังนี้ สวัสดิภาพคือความเกษมจากภัยอันใหญ่หลวงคือจากทุกโทมนัสที่เราต้องประสบในสำนักของพวกนางรากษสของเรานั้นก็คือความปิติโสมนัสอย่างเดียวนี้เกิดแล้วแก่เราในวันนี้พระมหาสัตว์ทรงแสดงธรรมด้วยคาถานี้ด้วยประการฉนี้ทรงครองราชสมบัติโดยธรรมบำเพ็ญบุญมีให้ทานเป็นต้นเสด็จไปตามยถากรรมพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า เราตถาคตได้เป็นราชกุมารผู้ไปปกครองราชสมบัติในพระนครตักกศิลาในครั้งนั้นฉนี้แล จบอรรถกถาภีรุกชาดกที่สอง